คนในหมู่บ้านได้ใส่บาตรทำบุญ แล้วก็ให้นักเรียนที่ปิดเทอมเนาะ ได้ศึกษาวินัยทางพระธรรมเนาะ ทำให้นักเรียนเขาก็จะได้ศึกษาหาความรู้นะครับ ใส่ตัวไปด้วยนะ เป็นสิ่งที่ดีที่มหาท่านทำเนาะ ผมก็เห็นดีเลยแหละ เห็นดีเห็นงามเลย กับสิ่งที่มหาเขาทำ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แล้วก็จะคุยกันสักแป๊บเนาะ ครับ ก่อนที่จะได้ลงไลฟ์เนาะ พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ ครับพี่ก๊อฟนะครับผม นะครับ พุงหล่อ อี พุงหล่อ <laughs> หยอกกับพี่ก๊อฟนะครับผม พี่ก๊อฟบอกว่า โชว์พุงนะครับผม มีสติกเกอร์โชว์พุง แล้วก็ของพี่ก๊อฟมาก็สติกเกอร์อะไรนะ เลียปาก แบลบ <laughs> พี่ก๊อฟชอบมาหยอกนะครับผม ขอบคุณมากครับนะครับผม สาธุครับนะครับผม ชื่นใจบรรยากาศแบบนี้เนาะ ใช่ครับ ลูกหลานบ้านเราเองเนาะ ทีนี้ครับ จักโมงแล้วใช่ไหม เหลืออีก ตอนนี้อะยังไม่ 7 โมงเลยแม่ ตอน 7 โมงครึ่งฉีดยา ตอนนี้เหลืออีก 13 นาทีจะ 7 โมง
ตอนไหนก็บอก
ได้เลย คุณก๊อฟสวัสดีครับ จากทักษิณนะครับผม คุณน้องเลกับคุณก๊อฟสวัสดีค่ะนะครับผม เมื่อคืนก็ยาวๆมาเนาะนะครับผม ยาวๆมาตั้งแต่ 5 ทุ่มยันสว่างนะครับ แล้วก็ตื่นมาตี 5 มาลงไลฟ์เสร็จแล้วก็ตี 5 กว่าๆเนาะ ลงไลฟ์แล้วก็เตรียมทำกับข้าวหุงข้าวใส่บาตรต่อนะครับผม ก็ยาวๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวกลางวันก็ต้องพักหน่อยนะครับ ท่านทักษิณก็บอกว่าหัวใจบวกๆรัวๆมานะครับผม นะครับ ตอนนี้ได้ 15 นาทีแล้วเนาะ ก็จะประมาณสัก 20 นาทีเนาะ ท่านทักษิณเนาะ ประมาณสัก 20 นาทีเนาะ แล้วก็ลงเนาะ นะครับ <laughs> ใช้โทรศัพท์ยาวๆมาเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะนะครับผมที่มารับบุญรับพรจากพระด้วยเนาะนะครับ รับศีลรับพรจากพระไปนะครับผม ก็ทำให้จิตใจเราชื่นบานกันไปนะครับผม ถึงท่านอยู่ที่ไหนท่านก็รับศีลรับพรได้ด้วยกันเนาะนะครับผม ในการมารับร่วมใส่บาตรทำบุญกัน ทีนี้ก็ทุกเช้า 10 วัน ในช่วง 10 วันนี้ก็จะมีภารกิจแบบนี้นะครับผม ให้ผมทำทุกวันเนาะ ก็คือการใส่บาตรทำบุญ แล้วก็ช่วงสายๆนี่ก็จะออกไปไลฟ์ที่วัด มีกิจกรรมอะไรของที่วัด 1 ชั่วโมงเลยเหรอ เอาไหวเหรอ ท่านทักษิณไหวเหรอ สวัสดีแม่ติ๊กครับ สวัสดีแม่ติ๊กด้วยครับนะครับผม แม่ติ๊กเมื่อกี้นี่ก็คือปฏิบัติภารกิจใส่บาตรทำบุญเนาะ ที่วันก่อนนั้น เมื่อวานนี้ที่ไปบวชเณรน้อย 33 องค์นั่นแหละนะครับผม วันนี้ก็มาบิณฑบาตนะครับ คุณแม่สวัสดีจากท่านทักษิณนะครับผม น้องเลดีจ้านะครับผมจากแม่ติ๊กนะครับ น้องเลก็บอกว่าแม่ติ๊กสวัสดีค่ะนะครับผมจากคุณน้องเลครับนะครับผม ขอบพระคุณมากครับโอเคชั่วโมงก็ชั่วโมงครับเพราะว่าชาร์จแบตปิดเครื่องชาร์จแบตมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับได้อยู่หรอก 60-70% อยู่นะครับ น้องทักษิณสวัสดีจ้านะครับผมจากแม่ติ๊กนะครับผม น้ำมันพืชพริกผง พริกผงด้วย น้องสาวเขาจะออกไปตลาดเนาะก็เลย แม่ก็เลยเรียกบอกให้เขาซื้อของมาให้ด้วย หัวใจกอดๆจากแม่ติ๊กหัวใจบวกๆจากท่านทักษิณครับ
ยัง เดี๋ยวก็มาก่อนแหละ
ขอบพระคุณมากครับแม่ติ๊กนะครับผมที่มาส่งกำลังใจ
เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็กลับมา แกก็จดไว้
อือฮะ อ๋อจะเอาอะไรจดไว้เห็นไหม ขอบพระคุณแม่ติ๊กครับนะครับผม <chuckles> แป๊บเดียวใส่บาตรทำบุญก็ ฮะ
เนี่ยก็ส่งไลน์ไปจดแล้วก็ส่งไลน์ไป
โอเซ ขอบคุณสติกเกอร์ครับผมจากแม่ติ๊กเนาะนะครับผมรัวๆสติกเกอร์มานะครับผมท่านทักษิณก็บอกว่า นะครับหัวใจบวกๆรัวมานะครับผม ท่านทักษิณนี่ก็คือไม่ใช่ ทักษิณที่เป็นอดีตนายกเด้อนะครับผม อันนี้เขาเป็น FC ของท่านทักษิณนะครับผมที่เป็น FC น่ารักนะครับผม นะครับเป็นน้องชายที่น่ารักของผมเองนะครับผม นะครับเป็นน้องชายที่ใจดีนิสัยดีนะครับผมน่ารักเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณที่ส่งกำลังแรงใจ